ครับ สวัสดีครับ อ่าช่องมาไล่พารวยนะครับ คลิปนี้นะครับมา มาดูการให้อาหารแล้วก็มาพูดถึงวิธีการให้อาหารเตรียมดอกเตรียมอะไรกับอะโวคาโดนะครับ เพราะว่าปีนี้เดี๋ยวจะมีต้นหนึ่งผมจะเอาลูกแล้วนะครับ อ่าต้นนี้จะเป็น ปีเตอร์สันนะครับปีเตอร์สัน ถ้าผมจำไม่ผิดนะเพราะว่าผม ผมก็ลืมเหมือนกันปลูกไว้เยอะนะครับ แต่ดูแล้วน่าจะเป็นปีเตอร์สันนะครับ ไอ้ตัวนี้น่าจะเป็นบูธเจ็ด บูธเจ็ดบูธเจ็ดครับบูธบูธแล้วก็นั่นเป็น ปีเตอร์สันนะครับต้นเล็กนั้นนะครับ เดี๋ยวมันจะมีบัคคาเนียต้นหนึ่งที่อายุประมาณสี่ปีแล้วนะครับ ปีที่แล้วทำดอกไปแล้วไม่ได้นะครับ ร่วงนะครับอ่ะปีนี้ทำใหม่ ปีที่แล้วมันอาจจะอายุยังไม่ สมบูรณ์เท่าไหร่อายุมันยังไม่ถึงนะครับ นี่ปีเตอร์สันนะครับ อ่า นี่เป็นชะอมที่ผมตัดนะครับ ให้มันแตกยอดใหม่แล้วก็ ลองกองนะครับ อ่ะมาดูตัวนี้นะครับ ตัวนี้เป็นมัคคาเนียนะครับ อายุก็สี่สามสี่ปีแล้วตอนหน้าปีนี้ก็จะเกาลูกก็แหละเดี๋ยวรอใบ ใบชุดนี้แก่นะครับ แก่แล้วก็ผมก็จะ อ่าสะสมอาหารนะครับผมก็ได้ให้ทางดินไปแล้วนิดนึงนะครับ เป็นแปดยี่สี่ยี่สี่นะครับแล้วก็เดี๋ยวจะฉีดทางใบอีกทีรอบหนึ่งเป็นแปดยี่สี่ยี่สี่เหมือนกัน นะครับเพื่อกระตุ้น การสะสมอาหารให้สะสมอาหารนะครับแล้วก็เพื่อจะเอาดอก เป็นปีแรกจะเก็บลูกปีแรกนะครับต้นนี้ เดี๋ยวรอให้ใบชุดนี้แก่ก่อนนะครับเพราะว่ามันฝนมันมาตกช่วงปลายนะครับ ก็ ช่วงที่เรา จะเอาดอกนะครับ อ่า ประมาณสักช่วงเดือนตุลา เดือนตุลาพฤศจิกา ช่วงนี้ก็งด งดเลยนะครับงดน้ำเลยเลยนะครับ งดน้ำไปก่อนเพื่อกระตุ้นให้เขาออกดอกนะครับ แล้วก็ ก่อนก่อนที่จะงดน้ำก็คือ อ่าทางดินก็ยี่แปดยี่สี่ยี่สี่นะครับแล้วก็รดน้ำให้ปุ๋ยละลายนะครับแล้วก็ทางใบก็เป็นแปดยี่สี่ยี่สี่เหมือนกันนะครับ เพื่อกระตุ้นมันแตกดอกออกละเอ้ยแตกดอกออกผลนะครับ ปีนี้ผมจะเอาจะได้หรือเปล่าเดี๋ยวก็ลองมารอลุ้นกันนะครับ นี่ยังเป็นใบแก่เพราะว่าฝนมันมาตกตอน ช่วงเดือนที่แล้วนะครับ ต้นใหญ่นะครับต้นนี้ นี่เป็นบัคคาเนียนะครับ ปีที่แล้วมันมาผมพลาดตรงที่ผมให้น้ำเยอะไปหน่อยนะครับแล้วใบมันก็เลยเปลี่ยนมันเปลี่ยนเปลี่ยนจากตาดอกเป็นใบแทน ก็ปีนี้เอาใหม่นะครับ ลุ้นดูนะครับ บัคคาเนียเขาก็จะจุดเด่นเขาก็จะใบใหญ่ หนา เขียวเข้มนะครับ แล้วก็ ลูกของเขาจะ หนึ่งสอง ลูกต่อกิโลนะครับผม ปีนี้ก็คงจะได้อยู่นะครับก็รอรอลุ้นกันดูก็ หลักๆในการสะสมอาหารก็จะมีเป็นทางดินแปดยี่สี่ยี่สี่ทางใบก็ฉีดเป็นแปดยี่สี่ยี่สี่ แล้วก็ ให้ปุ๋ยคอกก่อนก่อนหน้านี้ครับให้ปุ๋ยคอกไปแล้วนะครับ แล้วก็ช่วง พอเป็นดอก พอเป็นดอกเป็นลูกเท่าหัวไม่ขีดนะครับเราก็ให้น้ำเยอะๆช่วงนั้นต้องต้องเยอะหน่อยนะครับ ช่วงที่ อ่า อะโวคาโดเป็นผลคือช่วงนั้นแต่เขาจะต้องการ เขาเรียกอะไรนะต้องการน้ำนะครับเยอะนะครับ แล้วก็ใส่เป็นปุ๋ยสูตรเสมอนะครับแต่ไม่ต้องใส่เยอะนะครับ โอเคนะครับ หวังว่าปีนี้จะได้ลูกเต็มๆนะครับผม ก็ยังไงก็ ขอขอบคุณที่รับชมจนจบคลิปนะครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่า พอชุดเนี้ยใบชุดนี้แก่แล้วจะเป็นดอกหรือเปล่านะครับ ขอขอบคุณที่รับชมจนจบคลิปนะครับสวัสดีครับ